สวัสดีครับทุกท่านครับ WebEx นะครับต้องถือว่าเป็น video conference ตัวหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยเหมือนกันนะครับทำไมเราถึงต้องสนใจ WebEx ด้วยในเวอร์ชันฟรีของ Cisco สามารถรองรับคนได้ทั้งหมด 100 คน และไม่จำกัดเวลาด้วย Zoom นี้ยังจำกัดเวลานะครับ 45 นาที ถ้าอยากได้มากกว่านั้นก็ต้องจ่ายเงินซื้อหน่อยนะ แต่สำหรับ WebEx นะครับสามารถจะใช้งานได้เท่าที่ใจปรารถนาเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งอีกให้ทุกท่านสามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่อันแรกของเรา เราจะมาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าแล้วกันนะครับ Cisco WebEx นะครับประกอบไปด้วย Product หลายตัวเลยทีเดียว แต่ตัวที่ปล่อยให้ใช้ฟรีอยู่ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ WebEx Meeting และ WebEx Team ซึ่งในวิดีโอซีรีส์นี้นะครับ ผมจะเน้นในส่วนของ WebEx Meeting เท่านั้นนะครับสำหรับใน WebEx Team นั้นก็อาจจะดูในวิดีโอชุดต่อ ๆ ไปกัน ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ request มาแล้วกันนะครับ เอาละเรามาดูว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างสำหรับเจ้า WebEx อันนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยสามารถจะเข้าไปได้เลยที่ webex.com นะ สะกดก็คือ web web นะครับ แล้วก็ ex.com ซึ่งตรงนี้หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในขั้นแรกเราอาจจะต้องสมัคร Account กันก่อนนะครับ เราอาจจะกดที่ Start for free อันนี้นะครับ เมื่อเว็บโหลดเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นหน้าจอลักษณะแบบนี้ให้เราใส่อีเมลของเราไปได้เลย ซึ่งผมก็จะใส่อีเมลผมลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Sign up รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะให้เราใส่ Register Meeting ต่างๆนะครับ ให้เราใส่ชื่อของเราไปได้เลย เรียบร้อยแล้วก็กด Continue เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็รออีเมล ที่ระบบ Cisco WebEx จะส่งไปให้กับเรา โอเค ผมได้รับอีเมลมาแล้ว ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเรากดปุ่ม Create Password เพื่อสร้างรหัสผ่าน กดเข้าไปเลยนะครับจากอีเมล จากนั้นเราใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ โดยรหัสผ่านจะต้องตั้งตามกฎของเขานะครับ คือจะต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวอักษร มีสัญลักษณ์ A B C นะครับ อย่างน้อย 2 ตัว และกฎข้อสุดท้ายคือจะต้องใส่ตัวเลขด้วยอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะ เขายังมีการกำหนดด้วยว่าจะห้ามใส่ชื่อหรือ username หรือชื่อบริษัท หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ง่ายมากในการคาดเดานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนั่นเองนะ งั้นเดี๋ยวผมใส่ password ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วผมก็กด continue และนี่ก็เป็นหน้าปฏิบัติการของเรานะครับ อาจจะนับได้ว่าเป็นหน้าออฟฟิศของเรา อันนี้ไม่มีอะไรนะ เราก็กด next ไปนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัคร WebEx สำหรับท่านใดที่สามารถเข้ามาสู่หน้า Office นะหรือเรียกว่าหน้า Personal Room ได้ถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าน่าจะใช้ WebEx กันได้แล้วนะครับ